หัวหน้าพรรคนะครับมนัส โกศลนะครับมาขอโอกาสพี่น้องพบปะพี่น้องชาวตลาดศรีภาคของเรานะครับวันนี้ รับเงินกลับบ้านได้ทันทีนะครับกับนโยบาย นะครับไม่ว่าจะมาตรา สี่สิบ นะครับ จัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคมของเราเองนะครับ ให้พี่น้องได้รักษา
ตอนนี้เราเดินพบปะพี่น้องประชาชนอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยเราเราเดินกลุ่มแรกๆเลยคือกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มชุมชนนะตามหมู่บ้านต่างๆกลุ่มที่สามก็คือตลาดนัดหาบเร่แผงลอยวินมอเตอร์ไซค์ นวดแผนโบราณพวกนี้นะฮะเราเดินทั้งหมดสามกลุ่ม นะเราไปเห็นปัญหาโดยเฉพาะ นะครับพี่น้องที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยหนึ่งค่าจ้างไม่เพียงพอนะกับค่าครองชีพ สองเรามองดูแลสวัสดิการทางสังคมเนี่ยหลายกลุ่มยังไม่มีระบบสวัสดิการสังคมเลยนะ ดังนั้นนโยบาย